Sroge babi.
เห็ดผึ้งขาลาย ค่ะ เรามาตัดขาเห็ดกัน อุ้ยดีมากเลยค่ะไม่มีหนอน ดอกนี้อาจจะแก่นะคะแต่ว่ารังผึ้งยังแข็งอยู่ เพราะว่าปีนี้พาแฟนมาเป็นปีแรกแฟนแอนไม่เคยเห็นว่าแอนเก็บเห็ดว่าทำไมเห็ดผึ้งที่นี่ดูดิเอาถุงมาถุงเล็กมากดูซิว่าจะใส่ได้ขนาดไหน นี่นะคะ ตัดขานะคะ ตัดขาเห็ด เอาไว้ในป่าเหมือนเดิม ตรงนี้นะคะ ค่ะตัดเยอะหน่อยไม่เสียดายเพราะว่ารู้สึกว่าป่านี้จะเยอะ ดูซินี่ป่าใหม่นะคะนี่ไม่เคยมาป่านี้มาก่อน แข็ง แข็งมาก เห็ดผึ้งขาลายเราแบบ รู้สึกว่า แก่ก็เอานะคะเพราะว่า ไหนเก็บเข้ามาแล้วก็เอาหมด อันนี้แก่ไม่เอาทิ้ง โอเค จ้าขอบคุณค่ะนี่นะคะก็ได้แค่นี้ เรามาดูกันต่อว่าเราจะเก็บได้มากแค่ไหนขอบคุณค่ะฝากกดไลค์ กดแชร์ให้สาวแอนนครสวรรค์ด้วยนะคะขอบคุณค่ะ